เฮงปังระดับฮอลลีวูด จาพนมจัดสร้างพรพระพรหม หนึ่งร้อยหกสิบแปด พร้อมชวนทีมพระเอกสายบุญ เคลลี่-ริว-ท็อป ร่วมบุญรับสิริมงคล ในพิธีมหาพุทธาเทวาภิเษก วัตถุมงคลที่กำลังเป็นกระแสในหมู่คนดัง พร้อมกับร่วมกันเป็นสะพานบุญบอกต่อ เพื่อนำรายได้ส่วนหนึ่งจากการจัดสร้างสมทบทุนในการพัฒนาวัดนิเวศวัฒนาราม บ้านโคกสูง จังหวัดสุรินทร์ โดยพิธีดังกล่าวจัดขึ้นณปรัมพิธี วัดขนอน ตำบลหนองน้ำส้ม อำเภออุทัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในเวลา เก้านาฬิกาเก้านาที
งานดีมากนะครับ และเป็นวันดีด้วยนะครับ เป็นวันที่ห้าเสาร์ห้าด้วยครับ งานนี้มีเกจิมาหลายหลายรูปเลยครับ แล้วก็ มวลสารต่างๆ นี่คือสุดยอดมากๆ เพราะว่า Tony Jaa เขาตั้งใจมากครับ ผมรู้ว่าแกแกไปนิมนต์ ทุกๆท่านมาด้วยตัวเองนะครับ โทนี่เขามีความตั้งใจมาก เพราะ อย่างที่ทราบคือโทนี่เขาตั้งใจที่จะไปสร้างวัดไปสร้างโรงเรียนนะครับ เขาตั้งใจมานี่ มา หลายเดือนแล้วครับเกือบครึ่งปีแล้วมั้งครับ ก็รู้ว่าเขา ตั้งใจทำงานนี้ แต่ตัวผมเองก็ไม่รู้ว่างานที่จะใหญ่ขนาดนี้เลยนะครับ อันนี้แค่เป็นพิธีเช้านะครับ เป็นพิธีบวงสรวง แล้วก็เป็นการเททองหล่อพระ แต่ว่ายังไม่มีพิธีปลุกเสกนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวหลังจากนี้ก็ จะเริ่มเข้าพิธีปลุกเสกครับ ก็ฝากด้วยนะครับ รุ่นพรพระพรหมนะครับหนึ่งหกแปดของคุณ Tony Jaa ก็มาร่วมบุญด้วยกันมาร่วมบุญด้วยกันนะครับ ก็โหตอนนี้มีหลายคนสนใจมากนะครับ นี่ก็เราจะตั้งทีมบอลพรพระพรหมหนึ่งหกแปด <laughs> ก็ก็ฝากด้วยนะครับ ใครอยากมาร่วมบุญก็เชิญนะครับ ฝาก ครับ
ก็ถือว่าเป็น ตั้งใจทำครับ แล้วก็ทีมงานทุกคนนะครับ พรพระพรหมหนึ่งหกแปด อยากทำให้อย่างเต็มที่ครับ แล้วก็ สิ่งที่สำคัญที่สุดครับ ก็คือก่อนที่จะเริ่มนะฮะเริ่มต้นก็คือแรงบันดาลใจที่สำคัญที่สุดคือคือคือความศรัทธานะครับ หลังจากที่ผมได้มีโอกาสได้ไปที่ประเทศจีนนะฮะไปถ่ายหนังที่เรื่อง Detective Chinatown นะครับ แล้วก็ได้มีโอกาสได้ไปไหว้นะฮะพระพรหมนะครับ แล้วก็มีพระแม่กวนอิม ซึ่งวันนี้ถือว่าครบรอบ หนึ่ง ปีนะครับ หนึ่ง ปีแล้วครับ เป็น หนึ่ง ปีแล้วครับ สามร้อยหกสิบห้า วันที่ผมกลับมาจากเมืองจีนนะครับ นับได้ สามร้อยหกสิบห้า วันนะครับ ก็ไปไหว้มีองค์พระพรหมอยู่ที่นู่นนะครับ แล้วก็ขอขอพรพระพรหมที่นู่นนะครับ ให้งานประสบผลสำเร็จ แล้วก็ให้โควิดหายไปนะครับ จนวันนี้เราได้กลับมาแล้วก็มาสร้างพระนะครับ ซึ่งเป็นพระพรหมนะครับ รุ่นพรพระพรหมหนึ่งหกแปด แล้วก็ได้อย่างที่เห็นนะครับ วันนี้ร้อยเอ่อสามร้อยหกสิบห้าวันพอดีครับ ทั้งคนจีนแล้วก็มาเลเซียไต้หวัน สิงคโปร์ครับก็มามาหมดเลยครับก็ก็รู้สึกประทับใจถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีครับก็ผมครั้งแรกในชีวิตด้วยครับที่ได้ได้มาทำสิ่งนี้ครับถือว่าเป็น วัตถุมงคลที่ ประวัติศาสตร์ก็ว่าได้ครับประวัติศาสตร์ก็ว่าได้ครับเพราะว่าหนึ่งคือเราอย่างที่เห็นนะครับคือตั้งใจทำแล้วก็ระลึกถึงคุณของแผ่นดินทำไมถึงมาที่สร้างที่นี่ใช่ไหมครับเพราะว่าหนึ่งวัดขนอนเป็น จังหวัดพระนครศรีอยุธยานี่คือเป็นดินแดนแห่งบรรพบุรุษของเรานะครับที่เคยเสียเลือดเสียเนื้อมามิฉะนั้นนะครับเหรียญพรพระพรหมก็คือการสำนึกรู้คุณของท่านนะครับของบรรพบุรุษครูพ่อแม่ครูบาอาจารย์คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณสงฆ์คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์นั่นเองครับครับก็หลวงพี่น้ำฝนก็ได้มาช่วยครับมาช่วยตั้งแต่ เมื่อวานแล้วครับแล้วมาตั้งฮะ organize ทุกสิ่งทุกอย่างเลยก็ต้องกราบขอบพระคุณหลวงพี่น้ำฝนเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็ ครูบาอาจารย์ทุกท่านนะครับเพราะปกติเนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ได้ไปกราบครูบาอาจารย์แต่วันนี้นะฮะได้ทำพรพระพรหมรุ่นหนึ่งหกแปดก็ได้มีโอกาสได้ไปนิมนต์นะครับไปนิมนต์พระเกจิครูบาอาจารย์หลายๆท่านหลายๆรูปนะครับทั่วเมืองไทยนะครับก็ครับก็อย่างที่เห็นวันนี้ก็ช่วงบ่ายก็จะมีการทำพิธีพุทธาภิเษกนะครับ เข้มขลังนะครับแล้วก็ถูกต้องตามขนบธรรมเนียมประเพณีดั้งเดิมนะครับโดยที่วัดขนอนแห่งนี้นะครับก็จะเป็นสายพรหมนะครับซึ่งเป็นอาจารย์เฮงไพรวันนะครับก็เป็นสายหลวงพ่อกันวัดพระญาตินะครับทำไมถึงสายสายนี้ทำไมผมเลือกตรงนี้เพราะว่าหนึ่งคือเป็นสายที่อาจารย์เฮงก็คือสายกระบี่กระบองมวยไทยกระบี่กระบองซึ่งเป็นสายมวยของผมด้วยครับนั่นก็คือมวยไทยและกระบี่กระบองก็จะมีท่าร่ายรำการต่อสู้ไม่ว่าจะเป็นท่าเทพท่าพนมเทพ ท่าปฐมเทพพนมพรหมสี่หน้านะครับซึ่งมีซึ่งมีอยู่ในสายวิชาและทำให้เราเนี่ยมีแรงบันดาลใจแล้วก็มีพลังในการที่จะขับเคลื่อนแล้วก็ฝ่าฟันอุปสรรคจนประสบผลสำเร็จและได้กลับมาตอบแทนบุญคุณ แผ่นดินตอบแทนบุญคุณ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์นั่นเองครับผมก็ถือว่าเป็นเป็นซอฟต์พาวเวอร์อีกอย่างหนึ่งครับเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยมันเป็นวัฒนธรรมเป็นเป็นอัตลักษณ์ของเรานะครับเวลาผมไปไหนมาไหนเนี่ยไปต่างประเทศก็แล้วแต่นะครับก็จะนำพระเครื่องนี้ไปให้ นักแสดงไม่ว่าจะเป็นวินดีเซลหรือดอนนี่เยนที่ประเทศจีนหรือแม้กระทั่ง เครื่องรางของขลังนี่ไปแจกนะครับแล้วก็ไปให้กับ คนในกองถ่ายนะครับทีมงานในกองถ่ายทุกคนก็จะรู้นะครับแม้กระทั่งใน character ของผมนะครับไปต่างประเทศเนี่ย Detective Chinatown ผมก็ต้องแขวนพระครับมีพระแล้วก็มีเครื่องรางของขลังซึ่งซึ่งมันเป็นอัตลักษณ์ของเรามิฉะนั้นผมผมคิดว่าผมทำตรงนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราศรัทธาเราเกิดจากความศรัทธาเราเกิดจากความเชื่อมั่นแล้วสิ่งตรงนี้มันก็จะเป็นพลังให้เราและผมก็เลยได้มากลับมาทำที่นี่ครับและวันนี้เป็นวันดีมากครับที่ตรงที่ผมกลับมาคือหนึ่งปีพอดีครับที่ผมไปขอที่ พระพรหมแล้วก็เจ้าแม่กวนอิมที่ประเทศจีนนะครับเชื่อมโยงกันนะครับไทยจีนวันนี้คนจีนก็เลยมา มามากมายเลยครับ วันนี้มามากมายมาร่วมกันในพิธี ถือว่าเป็นพิธีอันเป็นมงคลนะครับ ใครที่มาร่วมก็ถือว่าได้รับพิธีได้รับความเป็นสิริมงคลอันดีครับผม ก็วันนี้สิ่งที่อยากบอกก็คือหนึ่งก็คืออวิชชานะครับ คือพระปฐมเทพนมพรหมสีหน้าเนี่ยมันอยู่ในสายเลือดของคนไทยนะครับคนไทยของเราเนี่ยมาช้านาน ไม่ฉะนั้นแล้วการที่นำการแสดงมา เพื่อเป็นการถ่ายทอดและรำลึกถึงคุณของท่าน คุณของครูบาอาจารย์นั่นคือมวยคาดเชือก มวยไทย กระบี่กระบอง แล้วก็โขนนาฏยุทธนาฏศิลป์นะครับ แล้วก็มีการถ่ายทอดแสดงเรื่องเกี่ยวกับพระพรหมครับ การกำเนิดของพระพรหมครับ วันนี้ก็มีทั้งกระบี่กระบอง มีทั้งโขนนะครับ ให้รับชมกันครับ ก็นี่ก็คือก็วันนั้นก็ได้มีโอกาสได้ มีการถ่ายทอดแม่ไม้มวยไทยออกไป ก็คือท่าไหว้ครูก็คือพรหมสีหน้า ก็เป็นพรหมสีหน้าครับ ก็จะมีหน้าพรหมหน้าพรหมทั้งสี่นะครับ ก็เป็นเหรียญกลมนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นการเป็นอุดมวลสารนะครับ ก็ได้พูดคุยกับน้อง ก็คือต้องขอบคุณ ต้องขอบคุณน้องครับที่ ทำให้ประเทศไทยมีสีสัน แล้วก็ทำให้แฟนๆคนไทยนะครับ มีความสุขสร้างแรงความสุขให้กับคนไทยนะฮะ ที่เป็นแฟนๆ jacksonwang นะครับ ผมก็วันนั้นไปขอบคุณน้องเขาแล้วก็ และดีใจมากเลยครับที่เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ที่เขาเป็นเด็กที่น่ารัก แล้วก็พอเจอเราแล้วก็บอกก็ชอบดูหนังแอคชั่นชอบหนังแอคชั่นด้วย แล้วก็เขาก็โชว์คลิปที่เป็น ตีลังกาที่เป็น trick นะครับ martial art trick นะฮะให้ให้ดูแบบโอ้โหน่าจะมาเล่นหนังแอคชั่นนะอ่าอ่าก็ก็ก็มีการทาบทามนะฮะถ้า ต้องต้องรอดูครับว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับผมอ่า
เขาก็เป็นแฟนคลับเราด้วยใช่ไหมครับพี่จ
ครับ ครับผม ครับก็มีท่าอ่าที่เราสอนท่าก็คือท่าท่าช้าง <laughs> ท่าช้าง เป็นการแนะนำท่าช้างครับ แต่ว่าน้องเขาไม่รู้อะครับก็ก็ก็ถือว่าเป็นเป็นอ่าอ่าบอกเป็นท่าไล่ลำอะนะท่าท่าไล่ลำอ่าช้างสะบัดหญ้าช้างสะบัดงวงก็หงายขึ้นเนี่ยที่จริงเนี่ยมวยไทยมันมีอ่ามันมีครบเครื่องนะครับ ทั้งอ่อนทั้งแข็งนะครับ อ่อนนอกแข็งในนะฮะครบเครื่องนะฮะแต่สิ่งที่เราทำเนี่ยอ่าคุณจะเห็นความดุดันแต่ข้างในเนี่ยเราปล่อยออกมาก็มีความอ่อนหวานได้อ่า love นะบอกถ้าบอกว่าช้างกูอยู่ไหนเราบอกช้างกูอยู่ไหน เราก็ตอบได้เลยทีนี้ช้างกูอยู่นี่ นี่ฮะอารมณ์นี้ครับก็ประมาณนี้
ท่าทางคุณพี่แจ็คเขาเป็นยังไงบ้างครับได้ไหมฮะ
ได้ได้ครับโอ้โหน้องเขามีพื้นฐานอยู่แล้วเพราะว่าในเรื่องของการเต้นในเรื่องของไหนมันมันก็เป็น basic ที่มันมามาด้วยกันนะฮะแล้วก็เขา ยังเห็นการแสดงไม่ว่าจะเป็นการเต้นทั้งร้องทั้งเต้นนะฮะมันต้องใช้กำลังมันต้องใช้สมาธิมันต้องใช้พลังงานอย่างมากนะฮะไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆแล้วไปทำมาทำได้มันต้องมีการฝึกฝนต้องมีครูบาอาจารย์ครับเชื่อว่าเขามีครูบาอาจารย์เช่นเดียวกันสิ่งที่เขาห้อยมาก็เป็นเครื่องรางเหมือนกันนะฮะสิ่งที่เขาให้มาเราก็ถามเขาว่าเป็นอะไรอ๋อเป็นน้ำเต้าเต็มเป็นน้ำเต้าจากคุณแม่คุณแม่ให้มา from mama เอ่อ from mama เนี่ยเราก็เหมือนกันครับก็คือพระพรหมก็คือพ่อแม่ของลูกนั่นเองก็คือเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขามิฉะนั้นพลังพลังงานของที่เรามีความเชื่อและมีความศรัทธาตรงนี้เนี่ยผมว่า มันจะช่วยให้เราเนี่ยผ่านวิกฤตตรงนั้นไปได้ ถ้าเราศรัทธาครับ